อยู่ตรงข้ามกับศูนย์สุขภาพชุมชนแม่กลอง ทีนี้ตอนเช้านะคะก็จะมีเด็กนักเรียนเนี่ยเข้ามาเข้าเรียนกันตามปกติ เพียงแต่ช่วงที่
อื มครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยคือเจ็ดโมงเช้าเด็กนักเรียนมากันยังไม่มากนัก แล้วก็ครูกำลังจูงเด็กนักเรียนบางส่วนเนี่ยข้ามถนนอยู่ รถคันดังกล่าวที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นรถของคุณจักริดพิกุลหอมเจ้าที่พยาบาลเรือนจำกลางสมุทรสงคราม ที่บอกว่ามาส่งลูกที่โรงเรียนแห่งนี้เหมือนกัน
อ่าครับ
แล้วก็เข้าไปที่ศูนย์สุขภาพชุมชนแม่กลอง เพื่อจะไปกลับรถกลับบ้านกลับไปทำงานต่อนั่นเอง แต่พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเกียร์เกิดขัดข้อง รถก็เลยพุ่งชนกำแพงของศูนย์สุขภาพชุมชนแม่กลอง
อื มครับ
ทะลุออกมาที่ถนนที่เด็กๆกำลังข้ามถนนกันอยู่ มีครูกำลังจูงข้ามด้วยนี่คงตกตกใจนะคะ
อื
ก็เลยนะคะวีดว้ายกันแล้วก็ทำให้เด็กนั้นนะคะ
มครับ
ล้มลงถลอกปอกเปิกกันตกตกใจกันนะคะ โชคดีที่เด็กๆนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บมากนัก รวมถึงคุณครูด้วยนะคะ ก็อันนี้เป็น ความเคราะห์ดีนะคะ ที่ช่วงเวลาเกิดเหตุที่อย่างที่บอกก็คือว่าเด็กนักเรียนนั้น
อื
มากันไม่มากนักนะคะต้องระมัดระวังด้วย
ม นะครับเออ
อันนี้เป็นฝนไม่ได้ตกนะคะ
อืมนะครับคนโชคไม่ค่อยดีนะครับคุณป้าขายลาบอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับปรากฏว่าโอ้โหถูกขโมยนะครับมายกเขานี่บ่อยมากเลย
อืม ค่ะ
จนกระทั่งทนไม่ไหววันนี้ขึ้นป้ายประกาศนะครับคุณโจรที่รักกรุณาอย่ามา
ทำไงคะ
หรืออย่ามาเข้าขโมยอีกเลยอันนี้เป็นภาพที่เห็นนะครับที่คุณพี่อุบลวรรณหรือคุณป้าอุบลวรรณบุญสง่าอายุ สี่สิบหก ปีนะครับอยู่ที่ถนนศรีภูเจริญตำบลนางรองอำเภอนางรองบุรีรัมย์นั่นเองเจ้าของร้านลาบ อุบลนะครับที่ตั้งอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งนะครับทางเข้าบขสนั่นเองนะครับคุณพี่เขาเล่าเหมือนกันนะครับบ้านหลังนี้สร้างมาประมาณสักเก้าปีแล้วปรากฏว่าถูกขโมยขึ้นบ้านนี้นะแปดครั้งด้วยกันมาทำสารพัดดัดตัดเหล็กดัดมางัดมาแงะพังประตูในบ้านหาเงินแทบไม่ทันแล้วนะครับได้เปิดให้ผู้สื่อข่าวดูบ้านเลยว่ามีอะไรเสียหายบ้างพร้อมกับชี้ในสิ่งที่ขโมยมาทำเพราะฉะนั้นล่าสุดจริงๆเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ยังมาขึ้นอีกนะแปดครั้งทั้งหมดจับได้นะครับครั้งเดียวนะก็คือว่าเป็นนะครับเอ่อเป็นเด็กเท่านั้นเองเป็นเยาวชนนะครับวัยรุ่นนะครับไม่ได้ของกลางอะไรด้วย
เด็กวัยรุ่นนะอ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นมันสุดทนแล้วนะครับตำรวจจับไม่เคยได้
อ่า
หมดปัญญาก็เลยขึ้นป้ายนะครับบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับไม่ต้องแล้วนะครับโจรขอเลยเลยนะครับทุกๆคนแล้วทราบบ้านหลังนี้ไม่มีทรัพย์สินเงินทองในบ้านอีกแล้วนะครับขโมยไปเก้าปีแปดครั้งอย่ามาทุบกระจกอีกอย่ามาตัดเหล็กดัดอีกมางัดมาแงะพังประตูบ้านเลยหาเงินทรัพย์มาทำไม่ทันแล้วด้วยความเคารพรักโจรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการนะครับที่คุณพี่ทำไม่รู้จะพึ่งใคร
เออ
พึ่งตำรวจก็ยากไปอย่างนั้นนะก็เลยเออนะครับนี่สุดท้ายนี่เสียหายก็คือว่าถูกขโมยเข้ามาแล้วก็เลยไม่ซ่อมเลยบอกไม่มีปัญญาซ่อมว่างั้นนะ
ต้องพึ่งตัวเอง เออ เออบ้านก็ไม่ใช่เรือเนาะจะได้ถอนหนีโจรได้
อืมครับ อืม ดูดิประตูอ๋อตัดประตูตรงนี้แล้วก็ตัวตัวลอดเข้าไป
เออก็คือก็คือ ใช่ค่ะ
อืมนะครับสูญหายในบ้านนี่ประมาณสักเกือบล้านแล้วว่าอย่างนั้นทรัพย์สินเงินทองนี่หมด
เออ หมดแล้ว อืมไม่ต้องมีอะไรแล้ว
เออ
ไม่ต้องมาเอาแล้ว เข้าไปก็เจอบ้านเปล่าๆนะคะ
บ้านเราเยอะอืม
อ่า
ครับ
ส่วนโจรปล้นธนาคารเมื่อวานนี้นะคะที่เกิดเหตุที่ในพื้นที่แถวแถวพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครนะคะ
อืม
เพียงแค่ข้ามคืนค่ะ ตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนั้นโชว์ฝีมือจับกุมได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมครับ อืม
โดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในช่วงประมาณก่อนบ่ายสองนะคะ เป็นการนะคะไปชิงทรัพย์ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาถนนพระรามสองพันท้ายนรสิงห์ก็ได้เงินสดไป สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ คงจะจำเหตุการณ์กันได้ว่าโจรสองคนนะคะ พอปล้นอพอจี้ชิงทรัพย์เสร็จแล้วเนี่ยก็วิ่งออกมา มีโจรสาวอีกคนหนึ่งนะคะ ก็นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์รอที่จะรับตัวเพื่อหลบหนี ก็ปรากฏว่ามีพลเมืองดีนะคะ คุณจรัญแอบทิพย์ถือว่าเป็นพลเมืองที่ดีมากๆ แล้วก็ เป็นคนดีที่ควรยกย่องอย่างยิ่งนะคะ นี่ก็คือว่าเป็นผู้หญิงนะคะที่เป็นนางโจรที่ถูกจับได้ ก็คือว่าพลเมืองดีก็เลยขับรถกระบะนะคะ พุ่งชนใส่โจรแล้วตัวเองนั้นก็ถูกยิงจนกระทั่งขาลากนะคะ ได้รับบาดเจ็บไปค่ะ ก็ล่าสุดนะคะ ทางตำรวจนั้นหลังจากที่มีการสอบสวนแล้วก็ติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้สองคนคุณนายสราวุธกุ้งบุญยางอายุ ยี่สิบหก ปี และนายวุฒิชัยเก่งจันทิมาอายุ ยี่สิบสาม ปี ได้พร้อมกับอาวุธปืนนะคะ ห้องพักไม่มีเลขที่ที่ตำบลคูคตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
อืม นะครับ ข่าวดีที่พาดหัวข่าวเอาไว้น้องเขียวชีวิตนั้นเหมือนตายและเกิดใหม่นะครับด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาดูข่าวต่อช่วงหน้านะครับ
ค่ะ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง